สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ก้าวไกลเฮ กกต.ตีตก 10 เรื่องรวด รอดยุบสภา ชี้ไม่เข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์การปกครอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเร็วๆนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติเห็นชอบตามที่นายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง มีความเห็นให้ยุติเรื่องกรณีนายณัฐพรโตประยูร อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ยื่นคำร้องขอให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากสมาชิกและกรรมการบริหารพรรคกระทำการใน 10 ประเด็น หลังคณะกรรมการไต่สวนของสำนักงานตรวจสอบแล้วเห็นว่าการกระทำยังไม่เข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ทั้ง 10 ประเด็นนั้นประกอบด้วย 1. กรณีเดือนสิงหาคมปี 2563 นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล และนายปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล ใช้ตำแหน่งหน้าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ประกันตัวนายภานุพงษ์จาดนอก และนายกรกฎแสงเย็นพันธ์ ผู้ต้องหาในคดีอาญาการชุมนุมเรียกร้องทางการเมือง 2. กรณีเดือนสิงหาคม 2563 นายธันวาริน สุขพิสิทธิ์ ใช้ตำแหน่งหน้าที่สสบัญชีรายชื่อ ประกันตัวนายภานุมาศสิงห์พรหม แกนนำคณะประชาชนปลดแอก 3. กรณีเดือนตุลาคม 63 นางสาวเบญจาแสงจันทร์ ใช้ตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อ ประกันตัวนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา หรือไผ่ดาวดิน แกนนำเยาวชนปลดแอก 4. กรณีกล่าวหาช่วงเดือนกันยายน 63 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายรังสิมันต์โรม นายวิโรจน์ลักขณาอดิศร และสสของพรรครวม 17 คน เข้าร่วมชุมนุมบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ และที่สนามหลวง 5. กรณีกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกล กระทำการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวนคุกคามความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชนตามมาตรา 45 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 6. กรณีกล่าวหานายวิโรจน์ลักขณาอดิศรแถลงการเมื่อ 25 พฤศจิกายน 63 ถ้อยคำมีลักษณะสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มราษฎร 7. กรณีกล่าวหาว่าเดือนมกราคม 2564 นายพิธาให้สัมภาษณ์ว่าพรรคก้าวไกลมีมติให้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 8. กรณีกล่าวหาว่านายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคกล่าวถึงการที่ตำรวจเข้าจับกุมนายสิริชัยนาถึงหรือนิวนักศึกษาปีที่ 1 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในเวลากลางคืนว่าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 อย่างไม่เป็นธรรม 9. กรณีกล่าวหามกราคม 2564 นางอมรัตน์ใช้ตำแหน่งหน้าที่สสประกันตัวผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา 112 และ 10 กรณีกล่าวหาว่าเดือนพฤศจิกายน 2563 นายรังสิมันต์โรม และสสของพรรครวม 4 คนได้เข้าพื้นที่ชุมนุมของกลุ่มราษฎร ทั้งนี้สำนักงานกกต.ได้มีหนังสือแจ้งผลการพิจารณาไปยังนายณัฐพรแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ